เป็นเรื่อง
ทุกหัวรุ่งราวตีห้าชาวกัมพูชารีบมาที่ด่านปอยเปตเข้าคิวยืนออรอข้ามมาฝั่งไทยพอประตูเปิดหกโมงเช้าต่างวิ่งกรูเร่งทำเอกสารคนเข้าเมืองมาทำงานแลกเงิน ชาวกัมพูชาสู้ชีวิตเทินของบนหัวหาบคอนเต็มบ่ามาขายของขายแรงส่วนเด็กๆชาวกัมพูชาที่พักอาศัยฝั่งไทยแต่งชุดนักเรียนรีบไปเรียนฝั่งกัมพูชา เสร็จปล่อยคนเข้าฝั่งไทยคิวต่อไปปล่อยคาราวานรถเข็นต่อคิวยาวนับร้อยนับพันคันลำเลียงสินค้าสารพันเสื้อผ้ามือสองยัดใส่กระสอบใหญ่มาขายส่งที่ตลาดโรงเกลือแล้วกระจายขายทั่วไทยรวมทั้งตลาดนัดสวนจตุจักร ส่วนอาหารที่ขึ้นชื่อลือชานั่นคือปลาใส่มาเต็มพิกัดมักเป็นปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่เขามีกบนาจับใส่ถุงมาขายกระโดดหยองแหยงปูนาเป็นอีกสินค้าให้คนไทยใช้ใส่ส้มตำ
การค้าที่ชายแดนแห่งนี้ต้องบอกว่าคึกคักเหลือเกินครับ แต่ละปีมีเงินสะพัดหลายหมื่นล้านบาท และทุกเช้าครับ พี่น้องชาวกัมพูชาก็จะเดินทางมาพร้อมกับเอาของจากประเทศไทยกลับเข้าไปขาย
พิษสงสงครามในอดีตหลายคนโดนระเบิดขาขาดแต่ชีวิตต้องสู้ขาเดินไม่ได้มือไม้ยังดีใช้พลังมือหมุนให้ล้อรถเคลื่อนที่นี่เป็นภาพชินตาคนพิการกายไม่พิการเลือดนักสู้อีกฝั่งเด็กหนุ่มช่วยกันเข็นลากผลักดันถึงขนาดต้องโหนตัวโยกกดคันจับให้ต่ำลงมาขนสินค้าพืชผักผลไม้ของกินของใช้ไปขายที่กัมพูชา การค้าชายแดนคึกคักรถบรรทุกไทยต่อแถวยาวเหยียดหลายกิโลเมตรรอผ่านด่านทั้งของกินของใช้รวมทั้งรถเกี่ยวข้าวแต่ละปีมีเม็ดเงินสะพัดหลายหมื่นล้านบาทยอดการค้าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตเพราะตอนนี้รางรถไฟของไทยสร้างไปจ่อเพื่อรอเชื่อมต่อกับรถไฟของกัมพูชา ตลาดโรงเกลือข้าวของหลากหลายสร้างรายได้ให้กับสองชาติพรมแดนแค่กั้นเขตผู้คนไปมาหาสู่ส่วนน้องหมาก็คิดถึงเพื่อนทุกวันพอเปิดด่านวิ่งข้ามแดนมาหาเพื่อนรักฝั่งไทยด้วยเหมือนกัน เจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน